สวัสดีครับ ผม มิสเตอร์ บี อาร์ หรือว่าหนุ่ม Bearish นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สิบ หัวข้อ พลังบวกนะครับ ที่ผมเก็บมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม นะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดี นะครับ แล้วก็ควรจะเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ก็จริงๆแล้วอาจจะเป็น หัวข้อที่เพื่อนๆอาจจะใช้กันอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่ผมก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะนำ หัวข้อที่เป็น ข้อคิดดีๆ หรือ นะครับ ที่อาจจะส่งต่อให้เพื่อนๆฟัง ไม่ว่าจะระหว่างทำงานหรือระหว่างขับรถ นะครับ เผื่อจะฟังแล้วก็เพลิดเพลิน แล้วก็ได้เปลี่ยนมุมมองบางสิ่งบางอย่างให้มันดีมากขึ้น นะครับ ก็ผมก็รวบรวมมา สิบ ข้อคิดนะครับ ก็มันเป็น สิบ ข้อคิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมเลยนะครับ ก็ มันทำให้พฤติกรรมนะครับ มันมี ความคิดบวกมากขึ้น นะครับ พอเราคิดบวก มันก็มีแรงดึงดูดที่ดีนะครับ เราก็เจอกับสิ่งดีๆต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง นะครับ โอกาสต่างๆในชีวิต นะครับ มันก็มี แค่ สิบ หัวข้อเองนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย ผมใช้แล้วมันค่อนข้างที่จะใช้ได้ ใช้ได้ดีจริงๆนะครับ ผมก็จะยกหัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกเนี่ยนะครับ ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ กับ การอยู่ท่ามกลาง ผู้คนที่เขาคิดบวก นะครับ พลังบวกนะครับ สามารถนะครับที่จะส่งผ่านกันได้ นะฮะ ฉะนั้นเวลาที่เราอยู่กับคนหมู่มากที่มีพลังงานที่คิดบวกกันเนี่ย นะครับ เราจะรู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโอกาสความเป็นไปได้ทั้งสิ้น นะครับ ผมมองว่าสังคมของการคิดบวกเนี่ยเป็นสังคมที่ ผมเนี่ยมองหาอยู่เสมอ นะครับ นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย นะครับ มี พลังงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง นะฮะ อันนี้คือหัวข้อแรกเลยที่ผมอยากจะ นำมาส่งต่อให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่ามันเนี่ย เป็น เป็นโซนที่ เป็นโซนที่สร้างนะครับ สร้างพลังงานที่ดีเลย ฉะนั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลองมองหา นะครับ แอเรียนั้นดูนะครับ เผื่อจะเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่าง คือจริงๆเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าเราอาจจะ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าสังคมที่เราอยู่ จะช่วยพัฒนา ต่อยอดให้เราได้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ โอเคครับ มาเป็นหัวข้อที่สองที่ผมจะพูดต่อเลยนะครับ คือเป็นเรื่องของการที่ใช้ลักษณะภาษากายของเรานะครับ ไม่ว่าจะการยิ้มแย้มนะครับ การที่หัวเราะนะครับ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกมีความไม่สบายใจนะครับ แต่ว่าการที่เราได้แสดงออกแบบนั้นออกมานะครับ ร่างกายเรานะฮะจะรู้สึกว่าเรากำลังมีความสุขนะครับ มันจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าสารเอนโดรฟินออกมานะครับ ร่างกายก็เป็นส่วนสำคัญครับ ที่มันส่งผลต่อความคิดและก็ความรู้สึกเราได้นะฮะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตาม มันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะอุดอู้ อึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ แล้วลักษณะหน้าตาหรือท่าทางของเรา มัน มันไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ผม ผมไม่ได้บอกนะครับว่าจังหวะที่เราทุก ทุกใจทุกกายเนี่ย เราจำเป็นจะต้องยิ้มตลอดนะฮะ แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนสำคัญนะครับว่าเราอาจจำเป็นที่จะต้องสื่อบางอย่างออกมาในเรื่องของลักษณะฉันมีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้ายืนอยู่หน้ากระจก มองกระจกแล้วให้กำลังใจตัวเองว่าวันนี้ฉันโชคดีมากเลย ฉันตื่นเช้ามา ฉันมีความสุข ฉันยิ้มแย้มให้กับตัวเองนะครับ เราพูดแบบนี้กับตัวเองบ่อยๆนะครับ กฎของแรงดึงดูดก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดความสุขมาให้เรานะครับ วันแรกๆมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไวขนาดนั้น แต่สิ่งที่เราทำอย่างสม่ำเสมอตรงนี้ อาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไร เรามีผลกระทบกับชีวิตทั้งหมด การเจองานที่มันมากขึ้น การเจอสังคมที่ toxic การเจออะไรต่างๆ ฉะนั้นมันเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่มันจะฮีลใจเรานะครับ ตรงนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนชีวิตด้วยหัวข้อที่สอง เป็นหัวข้อที่สำคัญไม่แพ้กับข้อหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเนี่ยนะครับ ผมก็ให้เป็นความสำคัญอันดับต้นๆเช่นกันนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะข้อไหนก็ตามนะครับ มันเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ชีวิตเราแบบมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะครับ หัวข้อที่หนึ่งกับหัวข้อที่สองเนี่ยจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีหัวข้อนี้นะครับ คือการพักผ่อนนั่นเองนะฮะ การที่เราทำงานเหนื่อย การที่เรา อยู่กับสิ่งที่มันวนเวียนความคิด นะครับแล้วก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยจนมันอุดอู้อยู่อย่างนั้นนะครับก็ต้องหาวันเวลาพักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเราเองบ้าง นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเดินเล่นนะครับหรือว่าจะไป เดินสวนสาธารณะไปนั่งใต้ต้นไม้ไปพักผ่อนหย่อนใจ หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้สมองเราปลอดโปร่งแล้วก็ได้พักผ่อน นะครับสมองเราจะได้แล่นแล้วก็มีพื้นที่ว่างในการคิดถึงอย่างอื่นบ้างนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเรามัวแต่ โฟกัสหรือว่าสมองเราคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่มีความสุขฉะนั้นหัวข้อที่สามก็สำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้ทุกท่าน นะครับมีความสุข เนาะตรงนี้ก็อยากให้ลองหาวันเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้างนะครับ โอเคครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับเป็นหัวข้อ การหาแรงบันดาลใจ นะครับ การที่เราเนี่ยฮะ ไม่ได้มีเป้าหมายหรือแรงบันดาลใจอะไรเลยนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ย นะครับไม่มีแรงขับเคลื่อน นะครับเราก็เลยจำเป็นที่ต้องหาแรงบันดาลใจ นะครับให้เราเนี่ยได้ขับเคลื่อน ตัวเองไปในพื้นที่ที่เราไม่เคยไปหรือสิ่งที่เรายังไม่เคยคิดออกมาได้เลยว่า เราควรที่จะ ทำแบบนี้ดูบ้างไหมหรือทำแบบนี้ดูบ้างไหมเราอยากลองเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ชีวิตของตัวเองมีสีสันบ้างหรือเปล่า นะครับอาจจะ ลองดูนะครับ ถ้าอันไหนมัน work ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความสุขของเราก็ได้ นะครับฉะนั้นเราก็ต้องหาแรงบันดาลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นจากบุคคลที่เราชื่นชอบกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เรามีความสุข นะครับก็คือ ของพวกนี้นะครับมันช่วยให้เราอ่ะมีความสุขพอเรามีความสุขการปรับเปลี่ยนความคิดก็จะ ดีขึ้นนะครับก็อย่างข้อนี้ก็สำคัญนะครับส่วนข้อที่ห้านะครับตอนนี้ส่วนใหญ่อาจจะเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับก็คือเวลาที่เราอยู่ในคนหมู่มากนะครับมันก็จะมีบ้างนะครับที่ไปเจอใน จากผู้คนที่เขาชอบติติกันนินทากันนะครับหรือว่ามีเรื่องดราม่า toxic ต่างๆนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแนวแนวนี้เนี่ยนะครับ บางทีเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไปซึมซับแล้วทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุขก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เรา ไปอยู่แบบนั้นเนาะมันมีแต่ นู่นนี่นั่นนะครับมีแต่สิ่งที่เราฟังแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา อ่า อบอุ่นหรือก้าวหน้าขึ้นหรือว่ามีความสุขมากขึ้นเนาะเรื่องพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับข้อที่ห้า นะครับเราก็ไปหาอย่างที่ผมบอกมันก็จะวนไปหาสังคมนะครับตั้งแต่ข้อแรกเลย นะครับโอเคครับอ่ะ ตอนนี้นะครับก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงหัวข้อที่หก นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เรื่องของการกินนะครับก็คือเราจำเป็นที่จะต้องนะครับเลือกอาหารที่ มีประโยชน์กับร่างกายนะครับแล้วก็มันจะ ทำให้จิตใจเราเนี่ยนะครับ แบบว่ามีความสุขนะครับเป็น อา อาหารดีๆมีประโยชน์นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ทานบ่อยๆเพราะมันเร่งรีบก็ตามนะครับแต่ว่าเราก็เลือกอาหารที่ทำให้ร่างกายเราสดชื่นหรือว่า กระปี้กระเป๋านะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ไม่ได้แปรรูปหรือว่าจะดึงทำให้เราสุขภาพเราไม่ดีนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการที่ฮีลมาจากภายในตั้งแต่เรื่องระบบของการกินด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่หกนะครับก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับพอสุขภาพเราดีความคิดเรามันก็จะดีตามด้วยเนาะมันเหมือนอาศัยปัจจัย ในเรื่องทุกเรื่องของมิติของชีวิตเลยนะครับที่เอามาประกอบกันทำให้ความคิดเรา ทำให้ชีวิตเราทำให้หลายๆจังหวะของของทุกอย่างนะครับที่เป็นส่วนผสมของเราเนี่ยนะมันดีดีขึ้นทุกมิติ นะครับ ส่วนข้อที่เจ็ดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะพูดหรือเอ่ยคำว่าขอบคุณกับคนรอบๆข้าง นะครับคือแม้กระทั่งตัวเราด้วยเนาะตั้งแต่เราตื่นมาเราก็ต้องขอบคุณตัวเองนะครับขอบคุณมันเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ นะครับเราขอบคุณในสิ่งที่ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามนะครับแต่มันจะมีคุณค่าอย่างมากกับจิตใจเรานะครับเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยเรื่องนี้ถึงแม้มันไม่ใหญ่นะแต่มันทำให้เราคิดถึงเมื่อไหร่เนี่ยเรารู้สึก เบิกบานใจจังเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำดีบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอบคุณตัวเองนะครับขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณที่วันนี้อากาศดีจัง ขอบคุณที่วันนี้ เราหัวเราะเยอะจังขอบคุณที่วันนี้เรา ยิ้มให้กับเพื่อนเพื่อนยิ้มให้กับเรานะครับก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันก็จะเป็น ส่วนสำคัญที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ส่วนข้อที่แปดนะครับ ข้อนี้ก็เป็นการศึกษาหรือตระหนักในเรื่องของสภาวะอารมณ์ของเราให้ทันท่วงทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ในโลกปัจจุบันเนี่ย หลายๆท่านอาจจะเห็นในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ที่มีเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ มันส่งผลเสียอย่างยิ่งให้กับชีวิตใครหลายๆคนที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ในเรื่องของการศึกษาอารมณ์ ความรู้สึก ความต้องการของตัวเอง เวลาเราโกรธเราอย่าเพิ่งไปไปคุยกับใครนะครับ เก็บอารมณ์เราไว้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายก่อนนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ผ่านมาทั้งหมด ถ้าเราประกอบมันทุกอย่างไว้นะครับ อยู่ในโครงสร้างของชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับ ของเราแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราทันอารมณ์ แล้วอารมณ์มันก็จะเก็บแต่สิ่งดีๆมาคิดมาประมวลนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลย เพราะผมก็มองว่าถ้าเกิดเราไม่ทันอารมณ์เรานะครับ มันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจ การพูดจานะครับ กับคนที่เรารักก็ตาม กับคนที่เรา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 เป็นเพื่อนเราก็ตาม กับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ตามนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ไม่ตระหนักถึงสิ่งที่สภาวะอารมณ์เรา หรือเราไม่รู้ทันท่วงทีอารมณ์เราเนี่ยนะครับ อาจจะส่งผลได้ไม่ดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยเราถึงจำเป็นที่จะต้องรวบรวมทุกอย่างนะครับ เป็นสิบโครงสร้างของเรา ซึ่งจะดำเนินชีวิตและเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมใช้มาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่เก้านะครับ จะเป็นสิ่งที่เราอยู่กับปัจจุบันนะครับให้เรานะครับยืนอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ว่าจุดยืนของเรานะฮะ แต่เราคือจุดที่เรารู้สึกว่าอ่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราเราเป็นใคร เราถ้าเกิดว่าอย่างนี้ ถ้าเราคิดถึงอนาคตมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราตึงเครียดนะครับ แล้วก็มีแต่สิ่งที่เราวิตกกังวลตลอดเวลา ผมกำลังมองว่าถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน เราระลึกตัว เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำเพื่ออะไร วันนี้เราทำดีได้เท่าไหนนะครับ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปว่าเราจะต้องดีเท่านั้นเท่านี้ในทันทีนะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำหลายๆอย่างสะสมนะครับ สิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกดีกับชีวิตขึ้นมาอย่างน้อยๆวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหนะครับ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบหรือรู้สึกว่ากดดันตัวเองนะครับ ว่าฉันจะต้องแบบ อนาคตฉันต้องอย่างนี้ ฉันกลัวแบบนี้ฉันไม่อยากให้แบบนั้นมันมาถึงฉันกลัวเรื่องแบบนี้มากอะไรแบบนี้นะครับให้เรานะครับอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความคิด อยู่ให้ทันนะครับอยู่กับตัวเองให้ได้นะครับรู้สึกว่าอืม อย่าวิตกกังวลมากเกินไปนั่นแหละนะครับก็คือเป็น keyword นะครับก็คือ ผมเชื่อว่านะครับถ้าเราทำได้นะครับแปดข้อที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับข้อนี้เราก็ทำได้เช่นกันนะครับมันเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆนะครับว่า มันหลายครั้งแหละเนาะบางทีเรา จะนอนอย่างเงี้ยนะครับเราล้มอ่าเราเราเราล้มตัวลงนอนเรานอนนอนอยู่แล้วก็ไปคิด วิตกพรุ่งนี้จะยังไง อนาคตจะเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้เนาะนะครับก็คิดได้ครับนะครับแต่อย่ากดดันมากเกินไปนะครับอยู่กับความสุข ให้ได้อยู่กับตัวเอง นะครับโอเคครับนะแล้วหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดในวันนี้คือ ขาดไม่ได้เช่นกันเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เรามี สติตลอดเวลานะครับก็คือเรื่องทำสมาธินั่นเอง นะครับการทำสมาธินะครับก็จะเป็นการฝึกจิตใจที่ทำให้เราเนี่ยฝึกการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยปัจจุบันเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยก็ หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเราตลอดเวลานะครับฉะนั้นเนี่ยการทำสมาธินะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยระลึกถึงตัวเองได้ดีขึ้น รู้ตัวได้ดีขึ้นรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าสิ่งที่เราควรทำเก้าข้อที่ผ่านมาเราควรทำอะไรบ้าง นะครับเพื่อทำให้ชีวิตของเรามีการปรับเปลี่ยนที่ดี นะครับเป็นมุมมอง ต่างๆที่มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นแน่ๆนะครับซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านอาจจะมีหลายๆข้อแล้วก็ตาม นะครับแต่ข้อนี้ก็สำคัญอย่างมากเลยนะครับซึ่งรวมๆผมก็จะพูดว่าเอ้ยมันสำคัญหมดทุกข้อเลยนะนะครับซึ่งผมก็มองว่ามัน เป็นสิ่งที่ มันทำให้ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วนี่ครับว่าถ้าเราทำอะไรดีๆนะครับ พลังงานแห่งการดึงดูดก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาหาเราหรือแม้กระทั่งดึงดูดเราไปหาสิ่งที่ดีๆนะครับตรงนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตผมตั้งแต่ เบื้องต้นเลยนะครับก็คือพยายามทำในสิบข้อนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งเอามาประกอบกับเรื่องของการที่ ผมมีมุมมองต่อเรื่องการลงทุนหรือว่าการเทรดนะครับก็ เป็นปัจจัยที่ที่ดีครับนะครับซึ่งผมก็หวังว่านะครับพอดแคสต์อันเนี้ยนะครับพอดแคสต์คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่รู้สึกว่า กำลัง ไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะครับลองดูครับลองตั้งแต่ทำทีละข้อสองข้อนะครับแล้วก็ค่อยๆสะสม ค่อยๆสม่ำเสมอ นะครับเพราะว่าเรารู้แล้วนี่ว่าเราทำไปเพื่ออะไร นะครับลองเปลี่ยนแปลงทำบางสิ่งบางอย่าง ในสิบข้อนี้ที่เราพอจะทำได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อย ค่อยๆขยับไปทีละข้อนะครับผมมองว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ให้กับเพื่อนๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ผมนำมาแชร์ในพอดแคสต์นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สองสำหรับผมนะครับก็หนุ่มแบริสนะครับก็ มิสเตอร์ บี อาร์ นะครับก็เป็นเจ้าของ Founder ของ Bearrich Trading Community นะครับก็ท่านใดนะครับก็มองหาคลิปหาอะไรที่เพลิดเพลินก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และให้กำลังใจผมนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้ผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ